สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับอาจารย์วินครับครับ เราได้คุยกันมานะครับกับอาจารย์วินเชยชมศรีซึ่งอาจารย์เนี่ยเป็นผู้ทรงคุณวุฒิของคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และที่ผมชื่นชมเป็นพิเศษ และตื่นเต้นที่ได้พบกับท่านก็คือว่าท่านคือนักวิจัยคนแรกและคนเดียวของประเทศไทยเกี่ยวกับเลือดจระเข้ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพของคนครับอันนี้ตอนนี้เราก็ได้คุยกันมาตั้งแต่เริ่มต้นถึงที่มาที่ไปจนกระทั่งมาถึงการทดลองการทำอย่างไรให้อย.ยอมรับว่าเป็นอาหารได้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นอาหารแหละครับจะว่าเป็นอาหารเสริมอะไรยังไง มันก็เป็นอาหารอย่างหนึ่งของคนแล้วล่ะ
ครับผม
นะครับ แต่ว่ามันมีหลายยี่ห้อเหลือเกินครับ ตอนนี้อาจารย์ออกมาเนี่ยนะครับ แล้วอาจารย์ของอาจารย์เนี่ยมันแตกต่างกับคนอื่นยังไง แล้วก็มีสิทธิบัตรอะไรบ้างนะกว่าอาจารย์จะมาถึงวันนี้ผมเห็นเต็มตู้อาจารย์เลยนะครับ ทั้งโล่ทั้งใบประกาศต่างๆเนี่ยนะฮะของยี่ห้อวินเนี่ยครับทำไมครับเราจึงนอกจากอาจารย์จะเป็นผู้ที่เริ่มวิจัยแล้ว เราจึงควรสนใจรับประทานเลือดจระเข้ยี่ห้อวินครับ
เอ่อต้องต้องบอกว่าปัจจุบันนี้เนื่องจากหลังจากปีห้าเก้าเป็นต้นมา
ครับ
อนุสิทธิบัตรก็หมดอายุความคุ้ม
สิบปี
สิบปีคุ้มครอง
สิบปีที่วิจัยมานะครับอืม
ดังนั้น ทางบริษัทหรือฟาร์มจระเข้บางส่วนก็ก็เลยจะเห็นว่านี่เป็นช่องทางหนึ่งที่เห็นว่าการศึกษาวิจัยเราถึงมือประชาชน
ครับ
หรือผู้ประกอบการหรือฟาร์มจระเข้ทุกคนก็อยากจะทำเอง
ครับ โอ้ดีครับอาจารย์
ดังนั้นทุกคนก็อ่ะงั้นก็ขออยากจะทำเองก็ทำพอทำออกมาเนี่ยดีหรือไม่ดีไม่รู้ก็ทำ
ครับ ครับเพราะว่ามันหมดสิทธิบัตรแล้วอาจารย์ไม่ไม่สามารถที่จะไปควบคุมคุณภาพ
นะแต่ก็ยังมีรายได้ อ่า ไม่ได้แล้วครับ
ของทุกยี่ห้อได้แล้ว
อ่าอ่าเราก็ต้องมองว่า
เป็นสิทธิ์ของเขาแล้ว
อ่าเขาก็เป็นสิทธิ์ที่เขาจะทำโดยที่ อ่าอย.จะเป็นตัวควบคุมว่าสะอาดไหม
อ๋อ
ถ้าคุณทำสะอาดระดับหนึ่งแต่ในงานของเราเนี่ยผลิตภัณฑ์ของเราก็มองว่ายี่ห้อวินเนี่ยนะฮะ
ครับ
เป็นอะไรที่แตกต่างก็คือว่าเราใช้งานวิจัย
ครับ
มาเป็นตัวพัฒนา product ไอ้ product ของเราหรือผลิตภัณฑ์ของเรา
ต่อเนื่องกันมา
ต่อเนื่องกันมา
จากคนแรกเลยคืออาจารย์วินเองมาจนปัจจุบันนี้อาจารย์ก็ยังดูแลยี่ห้อวินนี้อยู่ไหมครับ
ครับยังดูแลอยู่ครับ
อ๋อ ครับ
เพราะว่าเราก็มีการพัฒนาซึ่งบางครั้งเราก็ จะบอกจริงก็ไม่อยากจะบอกอะไรที่มันร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
เพราะตอนนี้มันเปิดไปแล้วถ้าเราบอกเดี๋ยวฉันก็ก๊อปยังบอกแล้วก็ก๊อปอะไรอย่างเงี้ยนี่หลักวิทยาศาสตร์
<laughs> ครับ แน่นอนครับอาจารย์ครับครับ
อาจารย์ก็เลยบอกอาจารย์มีวิธีที่ทำให้ไม่เหมือนคนอื่นคนอื่นถามอาจจะมีการบอกตรงๆบ้างอะไรแต่ว่าถ้าในรายการเป็น Public หรือสาธารณะอย่างนี้ก็ก็ต้องเป็นลิขสิทธิ์อันหนึ่งที่เราไม่อยาก
เป็นส่วนตัวเป็นลิขสิทธิ์บ้างใช่ไหมครับกว่าเรื่องจะคิดค้นมาได้อาจารย์ใช่ไหมครับ
ครับ บางคนก็จะบอกเฮ้ยโม้หรือเปล่าอะไรเนี่ยว่าเฮ้ยมันจริงนะบอกแต่จริงๆแล้วเรามีวิธีการที่จะคิดแล้วใช้เขาเรียก อาร์ แอนด์ ดี Research and Development คือ
ครับ
การพัฒนา จนกระทั่งเราได้ออกมาเนี่ยเราก็มีแบรนด์อันนี้ใหม่ขึ้นมา
ครับ
แล้วดีขึ้นมาใช้ผลจากการวิจัย
ครับต่อเนื่องคนเรานะครับไม่สามารถที่จะเลียนแบบก็ได้หมดครบทุกอย่างหรอกนะครับต้นตำรับเท่านั้นน่ะที่เขารู้อะไรบางอย่างรู้อะไรลึกแล้วบางทีก็เคล็ดลับต่างๆมันมันไม่ได้ไม่ได้อยากจะปิดบังนะแต่บางทีมันไม่ไม่รู้จะบอกไปยังไงไงมันอยู่ในหัวของเรานะครับถ้าให้เราทำอ่ะมันก็จะเป็นของที่มันใช่มันมาตั้งแต่เริ่มแรกที่เราทำต่อเนื่องรู้ว่าดีว่าไม่ดีแต่ถ้าหากว่าคนอื่นที่มาต่อยอดนะฮะมาเอาของอาจารย์ไปบางส่วนแล้วก็ไปทำไปผลิตเนี่ยแน่นอนแหละครับมันไม่ต่อเนื่อง
เอามา ใช่ ครับ
มันไม่ใช่ของอาจารย์ที่จะดูแลยาวไปอย่าง
แล้วเขา จะสังเกตว่างานทั้งหลายก็ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าผลงานวิจัยมอเกษตร
อ่าครับแทบทุกคนบอกอย่างนั้นทุกยี่ห้อครับ
เนี่ยแต่มอเกษตรที่ทำคือ ทีมงานของอาจารย์ทั้งทั้งหมด
ก็ใช่
แล้วแต่เขาก็จะ ผลงานของอาจารย์ทั้งหมดเขาก็ไม่ได้ไปทั้งหมด
อ๋ออยู่แล้วล่ะครับใช่
เพราะว่าเราเราเองเป็นฝ่ายพัฒนาให้ดีขึ้น
ครับ
ในเมื่อในในส่วนที่เราได้มีดูแลให้เขาเขาทำได้เขาก็ออกไปทำเขาต้องพัฒนาต่อยอดเอง
ครับ ครับ
เราก็ไม่ได้ไปยุ่งดูแลเขาในเมื่อเขาอยากจะพัฒนางั้นเราก็มอง ปัจจุบันนี้ก็มีอยู่ในนั้นตั้งเยอะมาก
ครับ
นะครับ ผู้บริโภคก็ต้องเป็นฝ่ายที่จะต้องมองเองว่าเฮ้ยแบรนด์นี้ดีแบรนด์นี้ไม่ดีแบรนด์นี้ฉันบอกโอ้ฉันเป็นต้มตำรับเนี่ยอันนั้นแล้วแต่คิด
ครับ
เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปห้ามแต่กรณีอย่างนี้เนี่ยเราจะบอกเลยว่าเราก็มีงานวิจัยต่อยอดให้เห็น
ครับ ต่อยอดกันไป
นะครับเราก็ทำมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้เราก็มีแม้กระทั่งเราได้สิทธิบัตรใหม่เป็นจระเข้ไทยเห็นไหม
ครับ โอ้
อันนี้ก็เป็นสิทธิบัตรยังมีการคุ้มครองอยู่
อันนี้เป็นชื่อจระเข้ไทยเหรอฮะ
อ่าจระเข้ไทยเนี่ยครับเราก็ยังมีสิทธิบัตรใหม่ไม่ได้ชื่อวินครับ
เออไม่ไม่ไม่ได้ใช้ชื่อวินนะ อ๋อ
แล้วก็ยังมีสิทธิบัตรคุ้มครองอยู่อีกหลายปี
โอ้โห
เห็นไหมฮะ
ครับ
ทำไมว่าอันนี้อาจจะบอกโอ้สิทธิบัตรหมดแล้วเราสร้างได้แต่จริงเราพัฒนาสูตร อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่อ๋อเรามาสูตรใหม่
เขาอาจารย์คิดเองวิจัยเองอีกนะครับถ้าผมจะซื้อเลือดจระเข้แคปซูลสักยี่ห้อหนึ่งอ่ะท่านผู้ชมครับผมท่านผู้ชมคิดว่าผมจะซื้อยี่ห้อไหน
มีอนุสิทธิบัตรรองรับ ครับผม
นะหรือท่านนะฮะดูแลท่านสนใจอยากจะรับประทานเลือดจระเข้เพราะรู้ว่ามีประโยชน์ซึ่งผมจะบอกกันต่อๆไปว่าประโยชน์ของเลือดจระเข้นั้นมีอะไรบ้างถ้าท่านผู้ชมสนใจเนี่ยนะครับท่านจะซื้อยี่ห้อไหนนะครับเออท่านลองคิดดูนะครับแต่ผมอะซื้อยี่ห้อที่เขาเป็นคนเริ่มที่เริ่มวิจัยต่อเนื่องกันมาแน่นอนแล้วก็ปัจจุบันยังวิจัยต่ออีก
ครับผม
ยังไม่จบใช่ไหมฮะงานวิจัยประโยชน์ของมันยังมีที่อาจารย์จะต้องค้นพบอีกไหมครับ
ครับยังมีมีประโยชน์อยู่เยอะฮะยังยังที่ต้องศึกษาวิจัยกันอีกเยอะหนึ่ง
ครับ ครับ
ความหมายของการวิจัยคือมันไม่มีที่จบอะ
อืม
ถึงแม้เราเกษียณแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องมีทีมงานมีรุ่นน้องที่ค่อยดูแลไอ้วิจัยต่อยอดไปเรื่อยๆ
ครับอาจารย์คิดตลอดไหมครับว่ามันจะทำอะไรต่อยอดได้อีกในเลือดจระเข้นี้
เออในการต่อยอดมี
ครับ
นะครับแต่ว่าเราเรายังไม่เปิดดีกว่า
อืม
เพราะว่าบางครั้งพอมีปุ๊บเปิดไปเพื่อนก็ทำแล้วถ้าไปศึกษาวิจัยคนก็จะมีงานวิจัยเห็นว่าโอ้ตอนนี้ต้องลงไปถึง
แล้วพอทำแล้วถ้าเกิดไม่ดีเออ อืม
basic science
ครับ
หมายถึงว่าทางด้าน molecular ทำนู่นทำนี่แต่ถามว่าในด้านเอาผมพูดตรงๆว่าผมอยู่ในสาร เรียน molecular หรือว่าทางชีว พันอนูพันธุวิศวกรรมอะไรต่างๆมาเนี่ย
ครับ
ถามว่าในแง่ของการผลิตเรามาใช้ไม่ได้เลย
อืม
แต่เราสามารถที่จะใช้ basic science เหล่านั้นมา support product เราให้เห็นว่ามันมีคุณภาพดี
อืม
นั่นเห็นว่าอาจารย์ทำอาจารย์ก็มองให้ไอ้ที่ว่าเขาศึกษาในสารในเลือดจระเข้เจาะลึกมากมายเนี่ยถามว่าถ้าเราใช้ กรรมวิธีการผลิตที่ดี
ครับ
ความหมายก็คือว่าดียังไงดีหมายถึงคุณภาพที่อาจารย์พูดตอนต้นว่า ดีเท่ากับเลือดสด
ครับ
ดังนั้นทุกอย่างมันจะอยู่หมดแล้วดีให้ไปศึกษาเถอะมันมีอะไรอันนั้นก็ไม่ได้มาใช้เป็นเรื่องของ การศึกษาข้อมูลที่จะมา support Product
ข้อมูล การต่างๆ ศึกษาครับ
นั่นสิ่งสำคัญคือการที่จะทำ Product ให้ดีเนี่ยทำยังไง
อืม
ซึ่งบริษัทที่เราดูแลให้เขาหมายถึงว่าเป็นประเทศเดียวไอ้เป็นบริษัทเดียวในประเทศไทย
ครับ
ที่มี ไอ เอส โอ
อืม
มาตรฐานของต่างประเทศนะครับ ไอ เอสโอเก้าพันหนึ่ง
ครับ
สองพันสิบห้า ล่าสุดแล้ว
ที่เขาเป็นเลือดจระเข้วินเนี่ยนะครับ
ครับ
อ๋อ
แล้วก็มี จี เอ็ม ก็คือ จี เอ็ม พี
ครับ
นะครับก็จะได้ตามมา
อืม
แล้วก็ยังมี เอส เอ ซี พี มองถึงความปลอดภัยความอะไรต่างๆที่เป็น เป็นมาตรฐานที่รับรองถึงความสะอาดความปลอดภัย
ครับ
นะเป็นบริษัทเดียว
จริงๆแล้วมัน มันมีหลายด้านหลาย เอ่อหลายเหตุผลเหลือเกินหลายหลายลักษณะเหลือเกินที่อาจารย์มีนะครับผมเห็นตั้งเต็มตู้เลยนะครับไม่ว่าใบอะไรต่างๆเนี่ยนะครับท่านผู้ชมผมก็ไม่จะไปจะซื้อเอ่ออาหารเลือดจระเข้มารับประทานสักทีหนึ่งเนี่ยถ้าจะถามว่าผมจะรู้ลึกลงไปจนกระทั่งโอ้โหทุกอย่างไหมคงไม่ไหวนะครับผมก็จะดูตามใบที่เขาออกมารับรองอาจารย์นี่แหละครับว่าสะอาดไหมอย.รับรองไหมมีไหมอาจารย์มีหมดเลยใช่ไหมครับ
ครับครับผม
โอ้และบริษัทที่เขาทำเลือดจระเข้แคปซูลวินเนี่ยก็มี ไอ เอส โอ มีการรับรองมาตรฐาน
ครับผมเป็นมาตรฐานสากล
สากลทุกอย่างก็ดูแค่นี้แหละครับท่านผู้ชมแค่นี้กว่าจะมาได้ใบพวกนี้ก็ไม่ใช่ง่ายใช่ไหมครับอาจารย์ครับอาจารย์ต้องฟันฝ่าต้องเอาไปพิสูจน์จนชัวร์และให้บริษัทให้องค์กรต่างๆเหล่านั้นเขาวิเคราะห์แทนเรา
ไม่ง่ายครับ อ่าครับองค์การต่างชาติที่เขามาดูวิเคราะห์ว่าเอ้มันปลอดภัยสะอาดกระบวนการ
ฮะ ครับ ครับ ครับ
สามารถตรวจสอบย้อนย้อนกลับได้หมด
อ่าครับอย่างนั้น
นะครับว่าเอ๊ะมาจากรถไหนทำยังไงอะไรต่างๆเหล่านี้มีปัญหาไหม
ครับ สนใจว่ามันดีมีมาตรฐานตรงไหนก็ค่อยคุยกับอาจารย์เอง
ครับผม
นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราเราเราคุยคงหลายใบมากจะมันจะมันจะไม่เข้าใจกันเอาเป็นว่า
ก็ส่วนใหญ่ก็ถ้ามีปัญหาเราก็ยินดีที่จะ
ขอให้มั่นใจ
ตอบคำถาม
ครับครับ
นะเราในฐานะที่อยู่ในบริษัทตรงด้วยดูแลเรื่อง เป็นที่ปรึกษาให้เขาเนี่ยเออมีปัญหาเราก็ตอบ
รับประทานได้ไหมสะอาดไหมสถานประกอบการเข้ามาตรฐานหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
สังเกตได้จากรอบๆนี้จะเป็นโรงงานนี้จะเป็นรักษาสิ่งแวดล้อมครับมีต้นไม้ล้อมรอบ
อ๋อครับครับ
ดู
อยู่กลางทุ่งนะอาจารย์
นะ <laughs> เราไม่ใช่เป็นฟาร์มจระเข้ไม่มีจระเข้สักตัว
ไม่ไม่ได้ไปเบียด โอ้ครับ
แต่เราเน้นเรื่องของ กรรมวิธีการผลิตที่สะอาดปลอดภัย
ครับอืม ไม่ได้อยู่ใกล้ๆกับมลพิษต่างๆอะไรเลยเนี่ยนะครับอันนี้นะครับก็ดีใจครับที่จะได้ซื้อทำไมก็อีกอย่างที่เขาถามกันมาเกี่ยวกับเลือดจระเข้คือมันมันทำไมแพงนะครับอาจารย์เพราะเลือดเนี่ยมันน่าจะมีเยอะมากเลยทั้งตัวเนี่ยนะฮะ
อือฮึ
จระเข้เนี่ยเราเอามาทำอย่างนี้โอ้ยกว่าจะตัวหนึ่งเนี่ยแล้วเอามาทำแค่เป็นแคปซูลเนี่ยสามสิบแคปซูลเนี่ยนะครับเอ่อหลายร้อยบาทเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วมันตัวเลือดจระเข้เนี่ยมันน่าจะมีสัก หมื่นแสนแคปซูลได้นะ
โอ้ไม่ใช่ครับ
มันน่าจะถูกนะเลือดนะครับอาจารย์
จระเข้ตัวหนึ่งเนี่ยนะฮะตัวใหญ่ๆอย่างเช่นอายุสักสามปีมีเลือดอยู่ประมาณสัก หนึ่งลิตรหรือลิตรครึ่งแค่นั้นเองแม่ครับทั้งตัวมีน้อยฮะมีน้อย
อุ้ย ทั้งตัวเหรอครับหรือว่าที่อาจารย์เอามาเฉพาะส่วนที่อาจารย์เอามาเนี่ย
เอาไม่ฮะถ้าเราคิดว่าเราจะชำแหละเขาจริงๆเอาลองเจาะหมดเลยมีอยู่ประมาณลิตร
อ่าไม่ได้เยอะเหมือนคนที่ว่าโอ้ยออกมาเต็ม
ลิตรครึ่งไม่มากครับ อ่าไม่ใช่แต่อย่างที่บอกประสิทธิภาพเขาดีเลือด
ครับครับ
เราก็เลยต้อง ใช้วิธีการที่เราจะได้ถึง วัตถุดิบที่สะอาด
ครับ
แล้วดี นะครับแล้วพอมาทำจริงๆเนี่ยตัวหนึ่งก็ได้ไม่กี่เม็ดหรอกครับ
อ๋อมีหน้ามันถึงมีราคา
นะฮะ
มันต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆนะครับทุกอย่างค่าดำเนินการต่างๆ
ใช่ครับใช่
ไม่ใช่เลือดออกมาเป็นถังๆ แล้วก็มาเอาเป็นแคปซูลอย่างนี้มันมันแพง
เอาไม่ใช่ครับ มันต้องป้องกันการติดเชื้อทุกอย่าง
อืมไม่มีใครอยากขายของแพงครับท่านผู้ชมครับ ที่ขายราคาอย่างนี้ก็ดีที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็ทำเพื่อเหมาะสมแล้วใช่ไหมครับอาจารย์ครับครับ อันนี้เป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์ ทีนี้คราวหน้าครับตอนต่อไปอยากให้อาจารย์เล่าว่าในยุคโควิด สิบเก้า เนี่ยเลือดจระเข้แคปซูลที่อาจารย์วิเคราะห์วิจัยมานะครับ โดยเฉพาะยี่ห้อวินเนี่ยนะฮะจะช่วยต่อสุขภาพของคนที่ต้องการป้องกัน หรือว่าคนที่เป็นโควิด สิบเก้า แล้วเนี่ยนะครับอย่างไรบ้าง ตอนหน้านะครับอาจารย์วินจะพูดชัดๆเลยครับ ว่ามันช่วยยังไงได้บ้างนะครับ เหมาะกับคนที่ยุคสมัยในปัจจุบันอย่างยิ่งเลยทีเดียวครับ ขอบพระคุณอาจารย์วินมากครับ
ครับผม
และขอบพระคุณท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ ไวรัสโควิด สิบเก้า มีอันตรายมากเมื่อเข้าสู่ร่างกาย
สร้างเกราะคุ้มกันให้ร่างกาย
เลือดจระเข้แคปซูลวิน ร่วมสนับสนุนให้ทุกคนสร้างภูมิต้านทานไวรัส โปรโมชั่นพิเศษ ขวดเล็กขนาด สามสิบ แคปซูล ราคา ห้าร้อย บาท ขวดใหญ่ขนาด หนึ่งร้อย แคปซูล ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท สั่งซื้อได้ที่โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สี่ ห้า หนึ่ง
เลือดจระเข้แคปซูลยี่ห้อวิน